เรื่องนี้มันเริ่มมาจากมุมมองเพื่อนบ้านที่ถกเถียงกันในกรณีที่ร้านอาหารของคนกัมพูชาเนี่ยถ้าไม่ขายอาหารไทยเลย มันจะไม่รอดจริงเหรอ โดยเฉพาะร้านอาหารที่ไปอยู่ในต่างแดน คนกัมพูชาไปสร้างเนื้อสร้างตัวในต่างแดนตามประเทศต่างๆ ถ้าเปิดร้านอาหารขึ้นมาไม่มีอาหารไทย มันเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โดยเรื่องนี้นะครับคนที่เปิดประเด็นมาเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาจะไม่โทษสิ่งที่เป็นอยู่ของบ้านเขานะครับ ที่คนบ้านเขาเนี่ยเอาวัฒนธรรมหรือว่าอาหารไทยออกไปเผยแพร่ แต่สิ่งที่จะพูดถึงก็คือมันเป็นเพราะกลไกตลาดสังคม วัฒนธรรม แล้วก็การเอาตัวรอดของเจ้าของร้านด้วย มันไม่ใช่ความด้อยกว่าของอาหารกัมพูชาแต่อย่างใด โดยเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคุณลองสังเกตดูนะ ในมุมของผู้คนหลากหลายนานาประเทศเลย เวลาค้นหาอะไรที่มันมีคำว่าไทยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เจอได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาจะหาร้านอาหารสักร้านที่เป็นสไตล์เอเชีย ถ้ามันขึ้นต้นชื่อร้านหรือว่ามีคำว่าไทยปนอยู่ในนั้น ร้านแห่งนั้นมีแนวโน้มที่จะขายได้ง่ายกว่า ตรงกันข้ามถ้าเขียนว่าเป็นอาหารกัมพูชาแท้ๆ คนไม่ค้นหาเลยหรือบางทีอ่านแล้วก็งงด้วยซ้ำ นี่เป็นความตลกร้ายอย่างหนึ่งเลย ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาที่ผู้คนแต่ละประเทศค้นหา best spicy noodle พูดง่ายๆก็คือเอ่อก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ว่าจะเป็นอาหารเอเชีย ถ้ามีคำว่าไทยอยู่ในนั้น มันสามารถมั่นใจได้เลยว่านั่นคืออาหารเอเชียที่น่าจะเป็นต้นตำรับที่ดี ไม่ว่าคนขายจะเป็นคนกัมพูชาก็ตาม แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนมาตอบกลับนะบอกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคืออำนาจวัฒนธรรมของไทย คุณไม่อยากจะยอมรับตรงๆ หรือที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์แหละ สื่อต่างประเทศทีวีหนังรีวิวอาหารมักจะนำเสนอ เกี่ยวกับอาหารไทยมากกว่าอาหารบ้านเราค่อนข้างเยอะ มันทำให้ผู้คนเกิดความคุ้นชิน และผู้บริโภคตามประเทศต่างๆ ก็จะเอื้อต่ออาหารไทยได้มากกว่าอาหารของเรา โดยในมุมมองถัดมานะครับก็ตอบกลับบอกว่า คือประเทศที่มีซีรีส์หรือว่าเชฟที่ดังๆเนี่ยมักจะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานรสชาติในใจผู้บริโภคของแต่ละประเทศนั้นๆ ผมคิดว่าพอคนกัมพูชาต้องไปอยู่ที่ประเทศอื่นๆ ถ้าตามด้วยการขายผัดไทย มันมีแนวโน้มที่จะรู้จักได้ง่ายกว่า ขณะเดียวกันนะครับ ก็มีการพูดถึงกันต่อในมุมนี้นะครับ ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของร้านที่เพิ่งจะย้ายมามาสร้างเนื้อสร้างตัวในประเทศต่างๆเนี่ยพวกเขาต่างพยายามที่จะลดความเสี่ยง ถ้าจะโผล่ไปขายเมนูอาหารกัมพูชาโดยตรงๆ มันก็ไม่รู้ว่าจะต้องพิสูจน์มากแค่ไหน ทำการตลาดประชาสัมพันธ์เหนื่อย เมนูที่พิสูจน์แล้วว่าขายได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลแรกๆ ที่จะต้องเป็นตัวเลือกเข้ามาในร้าน ผมก็เห็นว่าหลายๆร้านก็ไม่ได้ออกตัวนะว่าเป็นร้านอาหารไทยจ๋าๆอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นชื่อร้านของเขาเข้าไปแล้วมีเมนูอาหารไทยเคียงคู่กับอาหารกัมพูชา ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการทดลองเชิงวัฒนธรรม ผมมองว่ามันก็เป็นทฤษฎีที่ดี หลักการที่ดีในการเอาไปประยุกต์ใช้ ในการจะเปิดร้านอาหารสักร้าน ใส่เมนูอาหารไทยเข้าไปแค่นั้นจบเลย มันทำให้สามารถขายได้ ก่อนที่จะปรับตัวในภายหลัง ร้านได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น ก็ค่อยใส่เมนูอาหารกัมพูชามากยิ่งขึ้นแค่นั้นเลย คือมันไม่ต้องไปลุ้นว่าจะจ่ายค่าแรงค่าเช่าได้ไหมมันคือการคาดเดาได้ในเบื้องต้น ความคิดเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า ในต่างประเทศอย่าว่าแต่ในต่างประเทศเลยตามแหล่งท่องเที่ยวก็ด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าลูกค้าหรือว่าต่างชาติเนี่ยอยากจะลองแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะเสี่ยงลุ้นเมนูใหม่ๆ มันมีความแตกต่างระหว่างลูกค้าที่อยากลองนะกับลูกค้าที่พร้อมจะจ่ายเพื่อทดลอง เมนูอาหารของกัมพูชาของเรามันอาจจะดึงคนให้อยากลองอยู่บ้าง แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่จะเพียงพอที่จะเป็นฐานลูกค้าประจำขนาดนั้น ในขณะที่ถ้าเราจะพูดถึงเมนูอาหารไทยนั่นน่ะมักจะสร้างฐานลูกค้าประจำได้อย่างรวดเร็วกว่า ผมสังเกตว่าลูกค้าในต่างแดนเนี่ยมักจะชอบความระทึกในครั้งเดียวนะแต่หลังจากนั้นถ้าเป็นในระดับชีวิตประจำวันเขาเดินไปปากซอยเดินไปถนนสักเส้น เขาไม่ชอบที่จะไปลุ้นอยู่ตลอดขนาดนั้นไม่ชอบที่จะเปลี่ยนในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเมนูที่กินในชีวิตประจำวันถ้าเจอในเมืองของตนเองก็ไม่แปลกที่จะเลือกในสิ่งที่มันค่อนข้างจะคุ้นเคย ของเขียนต่อมาครับบอกว่าแต่ผมยืนยันนะว่าร้านอาหารกัมพูชาในต่างแดนของคนกัมพูชาแท้ๆ ไม่ได้ขายเพราะผัดไทยแน่นอนเพราะว่าเราก็มีศักดิ์ศรีคนของเรานะมีศักดิ์ศรีแต่ที่ต้องทำอยู่เพราะตลาดแล้วก็ลูกค้าระบบ supply ต่างๆที่มันเอื้อให้สามารถขายได้ ผัดไทยเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากเป็นเหมือนตัวประกันชีวิตของร้านเลยนะก็คือเหมือนเป็นการซื้อประกันชีวิตเอาไว้ว่าจะขายได้ก่อนที่จะขายอาหารอื่นๆของเราเอง ผมกลับมองว่าการที่เห็นร้านคนกัมพูชาขายอาหารไทยกันเยอะ มันไม่ใช่เรื่องน่าขำด้วยซ้ำนะแต่มันเป็นเครื่องยืนยันว่าเศรษฐกิจและความคุ้นเคยของผู้บริโภคเนี่ยมันจะมีพลังมากกว่า มีพลังมากกว่าสิ่งที่เราแม้จะอยากนำเสนอแค่ไหนก็ตาม โดยความเห็นที่เขามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คือในโลกนี้นะมันมีสองอย่างนะ ที่คนทำร้านไม่เคยกลัว ค่าเช่าและความหิวของลูกค้าถ้าต้องเลือกระหว่างความภูมิใจและก็จ่ายค่าเช่าร้านได้ หลายคนเลือกจ่ายค่าเช่าแล้วก็ขายผัดไทยต่อไปโอ้โหพูดมาตอนแรกนี่ผมก็งงเลย ถัดมาจากนั้นนะครับดูในมุมของคนที่พยายามหาเหตุผลมาโต้แย้งกันบ้างนะครับหลังจากที่หลายๆความเห็นเนี่ยก็เหมือนไปในทางยอมรับจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ว่าสิ่งที่เป็นอยู่กับร้านอาหารของคนกัมพูชามันเป็นประมาณนั้นจริงๆโดยในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งเหมารวม ว่าของเราจะอยู่ได้เพราะไทยอย่างเดียว คือเวลามีคนพูดว่าร้านอาหารกัมพูชาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่ขายอาหารไทย ผมอ่านดูแล้วมันเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนกับว่าเราไม่มีเอกลักษณ์ของตนเองเลยยังไงอย่างนั้น แบรนด์โลกมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายผมยอมรับอยู่แค่ส่วนที่บอกว่า ทุกคนน่ะจะรู้จักคำว่าไทยฟู้ด แต่คำว่า Khmer food หรือว่ากัมพูชาอาหารกัมพูชาเนี่ยมันจะไม่มีวันขึ้นมาได้ ประเทศอื่นๆเคยถูกมองข้ามเหมือนกันนะอย่างเช่นอาหารเกาหลีเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้อาหารเกาหลีตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนก็ไม่มีใครรู้จักแต่ว่ามันมีความพยายามที่เขาจะทำให้มันโด่งดังเทียบเคียงกับอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาได้วันนี้ กลับมาครองตลาดเต็มไปหมดเลยเพราะว่า คนเกาหลีเขาช่วยกันผลักดันจริงจัง ปัญหาก็คือทำไมคนบ้านเราเนี่ยไม่ช่วยผลักดันบ้างดันเอาอาหารไทยอยู่ในเมนูอยู่งั้นเผลอๆเปิดร้านอาหารไทยกันด้วยซ้ำตรงๆไปเลยแต่คนทำนี่คือคนกัมพูชา ใครบอกว่าเราต้องยืมไทยไปตลอดรากของวัฒนธรรมอาหารกัมพูชาก็มีมาก่อนสยามหลายร้อยปีอันนี้คือความมั่นใจของเขานะครับ นครวัดยังมีภาพแกะสลักการทำอาหารตั้งแต่โบราณอยู่เลยบอกตรงๆว่าบางทีไทยเองต่างหากที่อาจจะเอาของเราไปต่อยอดจนเป็นแบรนด์โลกเราควรจะเอาความ original ไปขายให้ได้ โดยเรื่องนี้นะครับในมุมของคนที่เห็นด้วยในมุมมองนี้เนี่ยก็เข้ามาบอกนะครับว่า นี่มันเป็นผลจากซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังแต่ผมก็จะบอกให้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมันก็ไม่ใช่สิทธิ์ขาด ไทยทำการตลาดเก่งมากๆเลยในเรื่องของอาหารแต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ มันไม่ใช่แค่ของใครคนเดียว วันหนึ่งถ้ากัมพูชาเลือกที่จะผลักดันจริงจังเนี่ย โลกก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ เพราะทุกวันนี้นักท่องเที่ยวที่เสียมเรียบก็หลงรักอาหารท้องถิ่นกันมากขึ้นนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำแคมเปญระดับโลกเท่านั้นเอง ความโด่งดังหรือว่าเป็นที่รู้จักในระดับโลกก็เลยยังไม่ได้กว้างเทียบเท่าไทยขนาดนั้นแค่นั้นเอง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคือมันเหมือนกับเมื่อสามสิบปีก่อนที่คนมักจะบอกว่าญี่ปุ่นอยู่ไม่ได้แน่นอนเป็นประเทศที่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ขายของถูกแต่ทุกวันนี้แบรนด์ต่างๆของญี่ปุ่นอยู่ตรงไหนอยู่ในจุดที่เป็นคุณภาพสูงขึ้น อนาคตกัมพูชาอาจจะส่งออกเชฟทำแบรนด์ดันสารคดีอาหารทั่วโลกให้คนได้เห็นคุณดูประเทศไทยเดี๋ยวอยู่ในสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยคือ มีการทำสารคดีเกี่ยวกับอาหารด้วยของเรายังไม่ทำอะไรกันเลย บางส่วนนะฮะก็บอกว่า ร้านอาหารกัมพูชาต้องขายอาหารไทยถึงจะรอดจริงๆแล้วเป็นการมองจากสายตาของคนที่สบายใจที่จะอยู่กับแบรนด์ชื่อเสียงที่ดังอยู่แล้วก็หมายถึงแบรนด์ไทยนะฮะไทยฟู้ด แต่ก็ไม่ได้เข้าใจว่าทำไมกัมพูชามีรากลึกและเอกลักษณ์มากแค่ไหน พวกเขาแค่เอาตัวรอดเฉพาะหน้าแต่เรื่องนี้ถูกโต้แย้งนะครับก็บอกว่า คุณต้องเข้าใจว่าคนที่ลงทุนในต่างแดนได้การที่คนบ้านเราไปอยู่ต่างแดนแล้วก็ลงทุนเป็นเจ้าของร้านอาหารได้ ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่มีกำลังทรัพย์อะไรมากมายในระดับที่แบบจะทดลองเปิดร้านอาหารกัมพูชาได้แท้แล้วก็ทำการตลาดให้มันโด่งดังไปทั่วเมือง เขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่เก็บหอมรอมริบเก็บเงินมาแล้วก็เปิดร้านเล็กๆขึ้นมาสักแห่ง การที่จะทำให้คนเดินเข้าร้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องพยายามไปป่าวประกาศไปทำการตลาดอะไรใดๆนั่นคือการที่จะต้องมีไทยฟู้ดอยู่ในนั้น การมีอาหารไทยอยู่ในนั้นตั้งแต่ต้นน่ะมันดึงดูดคนจากทั่วทั้งเมืองเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย แต่ถ้าคุณพูดถึงกรณีที่เราไม่ต้องไปขายอาหารไทยให้รอดอันนั้นน่าจะเป็นร้านของคนที่ร่ำรวยขึ้นมาประมาณนึงแล้วแหละ คือก็ต้องมีสตางค์ขึ้นมาสักนิดนึง ในระดับที่อยู่เฉยๆสักปีได้เพื่อทำให้อาหารของเรามันโด่งดังในเมืองแห่งนั้นได้แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมีความสามารถที่จะทำได้ถึงขั้นนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่โต้แย้งเนี่ยก็เข้ามาบอกอยู่นะครับว่าวันใดที่โลกเบื่อกับคำว่า Thai food เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะหันมาลอง Khmer food เหมือน เหมือนเป็นขั้นตอนถัดไปที่เขาอยากจะลงลึกมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้ว่าเงาที่แท้จริงไม่เคยเป็นของกัมพูชาเลยแต่เป็นของใครบางคนที่กลัวว่าเราจะโดดเด่นมากกว่าโอ้โหเหมือนกับว่าเขา บอกว่าตนเองเป็นอาหารที่อยู่ใต้เงาอะไรประมาณนั้นเถอะ แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาในภายหลังโอ้โหต้องรอดูแล้วกันว่าทำได้ไหม ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่า แต่ผมเชื่อว่าไม่ขายไทยหรือว่าขายอาหารไทยไทยฟู้ดเนี่ยก็รอดได้นะแต่ปัญหาก็คือคนบ้านเราไปอยู่ต่างแดนแล้วก็ขี้เกียจที่จะ พัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ผมเห็นร้านอาหารของคนกัมพูชาหลายแห่งในยุโรปอเมริกา ที่เน้นขายอมอกแล้วก็เมนูสารพัดอย่างนะครับบ้านเขาเขาก็เอ่ยมาขี้เกียจอ่านชื่อคือเขาบอกนะว่าและ มันก็อยู่ได้นะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเป็นไวรัลแบบผัดไทย การที่คนไม่รู้จักไม่ได้แปลว่าคนเขาจะไม่กินนะเขาลองกินนะมันมีตลาดรองรับอยู่ สำหรับผมมองว่าโลกมันไม่ได้หมุนรอบลิ้นของไทยฟู้ดหรือว่าอาหารไทยขนาดนั้น ฝรั่งที่กินแต่ต้มยำก็อยากจะลองรสชาติใหม่ๆด้วยเช่นกันและพวกเขาอาจจะไม่ได้เดินตามกระแสเดิมเสมอไป พอกินต้มยำบ่อยๆเข้าก็อาจจะอยากลองอย่างอื่นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นตามธรรมชาติ ขณะเดียวกันนะครับในมุมของคนที่ยังเชื่อว่ายังไงคนบ้านเขายังต้องพึ่งกับการทำอาหารไทยนะครับโดยก็บอกว่าแต่คุณลองสังเกตว่าทุกโรงเรียนสอนทำอาหารในยุโรปอเมริกาออสเตรเลียเอง คือจะเริ่มมีต้มยำกุ้งผัดไทยเขียวหวานอยู่ในหลักสูตรสากลนะสากลนะแต่ไม่เคยมีอามอกหรือเมนูอื่นๆของกัมพูชาเลย ที่หมายความว่าเชฟรุ่นใหม่ทั่วโลกจะต้องเรียนรู้รสชาติไทยเป็นมาตรฐานสากลอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะจริงมากยิ่งขึ้นแล้ว เมนูไทยเป็นเป็นความสากลมากยิ่งขึ้นในแบบที่คาดไม่ถึง เวลาที่คนต่างชาติเขาเจอเมนูกัมพูชานะเขาชอบจะเอาไปเทียบกับรสชาติของไทยโดยทันทีว่าจะประมาณนั้นไหมใกล้เคียงกันไหม เพราะเหมือนกับว่าโลกภายนอกถ้าเป็นอาหารจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาหารไทยแทบจะเป็น baseline อยู่แล้วก็คือเป็นพื้นฐาน เริ่มต้นเลยเดี๋ยวว่ามันควรจะออกมาทางประมาณนี้ โดยเรื่องนี้นะครับมีคนมาเห็นด้วยนะครับบอกว่า เวลาชาวต่างชาติเขาลองอาหาร ในประเทศแถบนี้นะคนทั่วโลกจะใช้คำว่า Thai food เป็นตัวแทนเลยอันนี้คือหนักกว่าแต่ผมก็ต้องอธิบายให้เข้าใจว่า Thai food อาจจะหมายถึงอาหารกัมพูชาด้วยในความเข้าใจของผู้คนประเทศต่างๆ จะไปอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่อังกฤษอยู่ที่ยุโรปหลายๆประเทศ ใช้คำคำว่า Thai food แล้วก็ในร้านมีเมนูอาหารกัมพูชามันก็เป็นความเข้าใจที่ทดแทนได้ ผมอยากจะบอกว่า Thai food มันหมายถึง อาหารหลากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำนะมันไม่ได้หมายถึงแค่อาหารไทยเพียงอย่างเดียวนั่นคือความเข้าใจของคนหลายๆประเทศ สำหรับผมคิดว่าอาหารกัมพูชามีเอกลักษณ์และสามารถเคียงคู่กับอาหารไทยได้แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะแค่ต้องอยู่ในชื่อไทยฟู้ดซึ่งอาจจะทำให้บางคนไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนอยู่ภายใต้แบรนด์ของไทยฟู้ดอีกทีแต่ในความเป็นจริงเรานะขายได้อยู่เหมือนกัน บางส่วนนะครับเข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่า โอ้โหคุณก็ดูตั้งแต่วัตถุดิบอาหารถ้าเป็นสไตล์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ มันมักจะถูกนำเข้าผ่านไทยนะคุณลองสังเกตดูเขาก็เลยไปเข้าใจว่ามันเป็นไทยฟู้ด รวมๆกันไปอย่างเช่นถ้าจะใช้น้ำปลา มันก็มาในนามของไทยฟู้ดอยู่พอสมควรนะหรือจะพริกแกงกะทิใบมะกรูด คนกัมพูชาจะทำอาหารแท้ๆของตนเองเวลาอยู่ต่างแดนก็เลยกลายเป็นว่าก็ยังต้องซื้อผ่านเส้นทางที่ไทยคุมตลาด หรือเรียกได้ว่า ต่อให้ไม่ยุ่งกับการทำเมนูอาหารไทยเลยมันจะมีวัตถุดิบที่จะต้องพึ่งพากันวนเวียนไปซึ่งก็เป็นการพึ่งพาของไทยอยู่ดีหรือแม้แต่สิ่งที่เอามาปรุง มันก็ดันเป็นยี่ห้อไทยด้วยมันจะไม่ไทยฟู้ดได้ยังไงแน่นอนว่าคนประเทศอื่นเขาไม่ได้สนใจในระดับลงลึกเขาก็จะมองรวมๆไปแบบนั้นแหละ มันเป็นข้อเท็จจริงเชิงการค้าด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ของคนทานอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของเครื่องปรุงอะไรต่างๆด้วย โดยในความเห็นช่วงท้ายๆนะครับก็มีการบอกนะครับว่าคุณดูอย่างแอปสตรีมมิ่งหรือแม้แต่ YouTube เองหนังสือนำเที่ยว ทุกแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการเที่ยวเนี่ยยกอาหารไทยเป็นเหมือนสิ่งที่จะต้องลองให้ได้ อาหารหรือว่าคำว่ากัมพูชาแท้ๆที่อยู่เคียงคู่กับคำว่าอาหารกัมพูชา ถูกพูดถึงน้อยมากเลยส่วนใหญ่จะถูกใส่ในหมวด exotic หรือไม่ก็ปะปนกับไทย food จริงอันนี้ แปลว่าของเรามันน่าสนใจอยู่แต่ว่าไม่ได้ถูกพูดถึงว่าเป็นของหลักลำดับต้นๆอย่าลืมว่า ไทยน่ะมีคนต่างแดนจำนวนมากด้วยนะหรือว่าแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยไปที่ประเทศไทยอยู่แล้ว ก็มีความคุ้นเคยกับไทยอยู่เสมอร้านไทยก็เลยจะไปได้ไกลกว่าได้รับการสนับสนุนจากชุมชนสถานทูตกรมส่งเสริมการส่งออกของทางฝั่งไทยอันนี้ก็พูดถึงร้านไทยแท้ๆนะครับว่า พื้นฐานเดิมร้านไทยแท้ๆเนี่ยมันจะมีการส่งเสริมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยมันก็เลยได้รับความน่าเชื่อถือโดยอัตโนมัติคนกัมพูชาไปเปิดร้านในต่างแดนขายอาหารไทยก็จะได้พ่วงกับกระแสนี้ไปด้วยแม้ว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนด้วยก็ตาม น่าเสียดายที่ถ้าเป็นกัมพูชาแท้ๆเราไม่ได้มีถึงขั้นที่ ระบบสนับสนุนหนุนหลังในระดับเดียวกันกับไทย ร้านอาหารของเราเนี่ยก็เลยต้องพึ่งเมนูไทยไปพยุงลูกค้าไป และท้ายที่สุดแล้วล่ะตลาดท่องเที่ยวนี่แหละทำให้ไทยเป็นแบรนด์ที่ทำให้ผู้คนใฝ่ฝัน การหาของกินในต่างแดนก็เหมือนกับเป็นการหาแบรนด์ท่องเที่ยวของไทยที่อยู่ในเมืองของตนเอง อยากจะไปเมืองไทยไปไม่ได้ก็หาอาหารไทยกินก่อนแล้วกันนี่แหละคือทางออกเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงและมานั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปเลยนะครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับแล้วก็ธงชาติไทยไปประดับนะฮะที่มุมซ้ายล่างวันนี้สวัสดีครับ